ว้าว
ระวังโดนฟันคอขาดนะ
สวัสดีครับโจครับ วันนี้อยู่ที่โคลอสเซียมนะครับอิตาลีนะฮะกรุงโรมนะฮะ นี่เขากำลังบรรยายเรื่องของประวัติศาสตร์ของโรมอยู่นะครับมีนักรบโรมันอยู่ตรงนี้ด้วย ว้าวนี่คือโคลอสเซียมเบิ่มเทิมเลยหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคเก่านะครับ ตื่นเต้นอย่างมากครับเพราะว่าดูเซนเซย่าตั้งแต่เด็กนะครับก็ไม่นึกว่าจะได้มาดูของจริงนะฮะวันนี้นะครับ ว้าวนี่คือบรรยากาศนี้เป็นสถาปัตยกรรมนะครับที่เป็นของปัจจุบันนะฮะแล้วผสมผสานด้วยสถาปัตยกรรมนะครับของอดีตโบราณนะฮะ ตื่นเต้นนะครับ มีความรู้สึกเหมือนจะเป็นนักรบนะฮะแต่วันนี้เป็นนักรบธุรกิจเครือข่ายเอเจลนะครับ นี่ครับไลฟ์สไตล์ยอดเยี่ยมมากฮะบอกวันนี้ก็ได้ไปดูหลายที่นะครับ โบสถ์เซนต์ปีเตอร์นะครับ โบสถ์เซนต์แองเจโลนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของนครรัฐวาติกันแล้วก็ ที่นี่ฮะซึ่งเป็น ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำพูดนะครับกรุงโรมไม่ได้สร้างในวันเดียวนะฮะ ก็เกิดจากประเทศนี้เองนะครับอิตาลีนะครับก็เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นเรือ cruise นะครับ Caribbean cruise นะครับโดยใช้ตัว นี่ไม่ใช่รถนะครับ เป็น subway นะครับของอิตาลีนะฮะแล้วเราจะกลับไปขึ้นเรือแล้วก็คงต้อง ไปเล่นน้ำกันอีกสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวพาไปเที่ยวชมนะครับจุดต่อไปนะครับเจอกัน